สวัสดีค่ะ เสื้อคอกลมนะคะ เสื้อคอกลมค่ะ แขนห้าส่วนกระดิ่งนะคะ เสื้อคอกลมค่ะ ลูกไม้ฝรั่งเศสค่ะ แขนห้าส่วนกระดิ่งนะคะ เป็นงานสั่งตัดนะคะเนี่ยค่ะ เป็นแขนห้าส่วนลักษณะแบบนี้นะคะ ปลายแขนเป็นกระดิ่งค่ะแบบนี้นะคะ คุณลูกค้า เวลาเราใส่ก็จะอยู่ประมาณอย่างนี้นะคะ เรียบหรูดูแพงคุณลูกค้าจ๋าใส่แล้วหรูใส่แล้วเลิศมากเลยคุณลูกค้าดู ใส่แล้วหรูมากนะคะ ตัวนี้มีหลายสีนะคะ เดี๋ยวแม่ค้าส่งสีให้ดูท้ายคลิปนะคะ ตัวนี้มีไซส์นะคะ สามสิบหก จนถึงไซส์ ห้าสิบสอง ค่ะ มีไซส์ สามสิบหก จนถึงไซส์ ห้าสิบสอง ค่ะ สีที่แม่ค้าใส่คือสีน้ำตาลทองคุณลูกค้า เวลาเราใส่เสื้อสีน้ำตาลทองนะคะ ใส่กับผ้าถุงสีน้ำตาลทองปนแดงนะคะ จะช่วยดึงเสื้อให้เราดูสดมากขึ้นนะคะ เช่นอย่างนี้นะคะ เป็นน้ำตาลทองปนกับสีแดงเวลาเราใส่นะคะ อันนี้คือเป็นผ้าถุงป้ายนะคะ เอวเท่าไหร่ก็ใส่ได้นะคะ เวลาเราใส่กับผ้าถุงสีน้ำตาลทองปนแดงก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ บางทีลูกค้ามีตรีมสีน้ำตาลทองนะคะ มีตรีมสีน้ำตาลทอง เวลาเราจะหาผ้าถุงใส่อย่างเงี้ยค่ะ หายากนะคะ เพราะฉะนั้นมาให้แม่ค้าดูแลให้ค่ะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ ตัวนี้มีหลายสีนะคะ สีที่แม่ค้าใส่ให้ดูคือสีน้ำตาลทองนะคะ เวลาคุณลูกค้าใส่ก็จะสวยแบบนี้นะคะ แล้วเราช่วยให้ดึงผ้าถุงสีสดนิดนึงนะคะ เวลาเราใส่จะช่วยให้ดึงเสื้อเราอะค่ะ สีให้ดูสดมากขึ้นนะคะ บางทีนะคะ ลูกค้าใส่เสื้อสีแบบเนี้ย เราจะหาผ้าถุงใส่ยากคุณลูกค้าจ๋าแต่ถ้าเราใส่ผ้าถุงแบบเนี้ยเนี่ยค่ะ ก็จะสวยขึ้นนะคะ สวยมากขึ้นนะคะ เนี่ยแม่ค้าใส่ให้ดูนะคะ ประมาณนี้นะคะ เสื้อราคา หนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะคะ ผ้าถุงผืนละ สี่ร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ จัดเข้าชุดแบบนี้ชุดละ สองพันสามร้อย บาท ได้ทั้งเสื้อได้ทั้งผ้าถุง เวลาลูกค้าสั่งสินค้าก็บอกว่าเสื้อคอกลมลูกไม้ฝรั่งเศส แขนห้าส่วนระบายนะคะ เสื้อคอกลมลูกไม้ฝรั่งเศส แขนห้าส่วนระบาย เป็นคุณนายแบบนี้นะคะ แขนห้าส่วนเป็นระบายแบบนี้เนี่ยค่ะ เนี่ยเวลาเราใส่ก็จะอย่างนี้เลยนะคะ สวยหรูมากเลยคุณละลูกค้าเนี่ยค่ะหรูเลิศนะคะผ้าถุงผืนละ สี่ร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ จัดเข้าชุดแบบนี้ชุดละ สองพันสามร้อย บาทแบบนี้เลยนะคะ เนี่ยค่ะได้ทั้งเสื้อทั้งผ้าถุงจบ แต่ถ้าลูกค้าอยากได้ผ้าถุงที่ไม่ใช่ผ้าถุงป้าย ก็จะเป็นผ้าถุงสำเร็จซิปหลัง เราก็ตัดไว้เรียบร้อยแล้วเหมือนกันนะคะ เวลาลูกค้ามาถึงก็คือจะใช้งานก็คือใส่ได้เลยนะคะ คุณลูกค้าเสื้อตัวนี้จะเป็นคอกลมแบบนี้นะคะ คอกลมแบบ เกือบ คอกลมแบบเหมือนเราใส่เสื้อคอปาดอะค่ะเนี่ยนะคะคอกลมแบบนี้ไม่ได้คอปิดนะ แล้วตรงนี้ก็จะทึบด้วยนะคะ ดอกตรงนี้ก็จะทึบด้วยลูกค้าบางท่านบอกว่าอ่าอ่าดอกบางๆไม่กล้าใส่กลัวมันอ่าโป๊หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะไม่ใช่นะคะ เวลาเราใส่อย่างเงี้ยค่ะ ก็จะสวยแบบนี้ ตรงตรงดอกนะคะ จะใช้จะใช้ช่อดอกอะค่ะ ช่อดอกช่อดอกนะคะ มาทำตรงคอแบบนี้ด้วยนะคะ เวลาเราใส่ก็จะสวยหรูแบบนี้เลยคุณลูกค้าจ๋า นะคะแล้วก็ตรงปลายแขนก็ใช้ช่อดอกมาติดดอกตรงนี้ก็คือดอกตรงนี้ก็คือแล้วแต่ลายผ้านะคะบางลายอาจจะไม่ได้ดอกแบบนี้อาจจะได้เป็นดอกอื่นแต่แขนน่ะเหมือนกันนะคะคุณลูกค้าแขนแบบนี้เหมือนกันนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่อยากได้แขนห้าส่วนระบายระบายสวยๆแบบนี้นะคะก็เนี่ยแหละเดี๋ยวแม่ค้าส่งสีให้ดูท้ายคลิปนะคะสีเยอะมากๆเนี่ยค่ะหรือลูกค้านะคะจะบอกว่าใส่กับผ้าถุงสำเร็จซิปหลังก็ได้นะคะ สำเร็จซิปหลังแม่ค้าก็ตัดไว้ให้แล้วค่ะเป็นผ้าไหมแพรวานะคะเป็นผ้าไหมแพรวานะคะอันนี้เรียกว่าลายกาสลองเวลาลูกค้าใส่นะคะของเราก็คือสำเร็จสำเร็จก็คือใส่สวยเลยนะคะ งานสั่งตัดเหมือนกันค่ะไม่ใช่ว่าเราตัด อ่าไม่ใช่ว่าตัด ตัดมาตรฐานทั่วๆไปอันนี้คือสั่งตัดเป็นพิเศษนะคะลูกค้าบางท่านเอวเล็กสะโพกใหญ่บางท่านลูกค้าเอวใหญ่สะโพกเล็กนะคะบอกได้นะคะทางร้านเราดูแลให้ทุกอย่างให้ลูกค้าสวยไปเลยนะคะอ่ะที่แม่ค้าใส่คือเป็นไหมแพรวานะคะเป็นผ้าไหมแพรวาลายที่แม่ค้าใส่คือลายกาสลองเวลาเราใส่กับผ้าถุงอ่ะเนี่ยค่ะลูกค้าเรียบร้อยเลย นะคะเรียบร้อยเลยหรูเลยหรูเลิศเลยนะคะเนี่ยค่ะลูกค้าจ๋าใส่สวยมาก นะจ๊ะผ้าถุงผืนนี้เป็นงานสั่งตัดผืนละ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะคะเป็นลายกาสลองนะคะแม่ค้าจะพูดว่าลายกาสลองลูกค้าใส่ผ้าไหมลายกาสลองก็คือจะได้แบบนี้นะคะเสื้อแบบนี้นะคะอย่างนี้ค่ะสวยแบบนี้เลยคุณลูกค้าเสื้อนะคะ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทผ้าถุงผืนละ หนึ่งพันสามร้อย บาทค่ะจัดเข้าชุดก็ได้หรือซื้อแต่เสื้ออย่างเดียวก็ได้นะคะเสื้อมีไซส์ตั้งแต่สามสิบหกจนถึงไซส์ห้าสิบสองเลยนะจ๊ะลูกค้ามีถึงไซส์ห้าสิบสองเลยลูกค้าตัวใหญ่ก็ใส่สวยนะคะงานเจ้าภาพงานหรูงานเลิศ อย่างนี้นะคะ สวยเลยมีหลายสีนะคะเดี๋ยวแม่ค้าส่งสีให้ดูท้ายคลิปจ้าขอบคุณมากๆค่ะไว้เจอกันคลิปหน้านะคะคลิปนี้สวัสดีจ้า